กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับ เมื่อเช้าเมื่อวานนี้ลุงหลอดมีรายการนะครับ รายการบั้งไฟวันที่เจ็ดบ้านย่อ เป็นลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเช้าลุงว่านนี่บ่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามัดเดาได้ลงให้นะครับผม อ่ะบ่ได้ติ๊กให้นะครับลุงหลอดก็มาลงมัดเดาติ๊กให้นะครับผม รายการบั้งไฟนะครับ เริ่มบั้งแรกจากฐานจุดนะครับ ออกจากทะยานออกจากฐานคือสิบนาฬิกานะครับสองฐานจุดนะครับผม ไฟเจ้าบ้านนะครับ เริ่มก่อนเลยนะครับ น่าจะเป็นดอกไม้เงินนี่แหละครับบ่ หรือไม่ก็เพื่อเธอหรือไม่ก็ดอกไม้แห่งกาลเวลานะครับ ผู้ใดไปก็ อ่ะไปเบิ่งตาเช้านะครับ ส่วนลุงหลอดก็อาจจะเดินทางไปตาเช้าอยู่นะครับ ไปพบไปพ้อกันอยู่หันนะครับคันมีคืนลุงหลอดก็สิไลฟ์สดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับผม หามีอ่ารายการบั้งไฟครับ ลูกเจ้าพ่อหงทองนะครับ แล้วก็บั้งที่สองสายลมหนึ่งหกแปดบั้งที่หนึ่งครับบั้งที่สามเฮียหนองเบิกฟ้านะครับบั้งที่สี่สอแสนแก้วบั้งที่ห้าขุนแผนนอนเดียวนะครับบั้งที่หกกองเจริญครับบั้งที่เจ็ดนิสิตสุล่านะครับบั้งที่แปดเพชรอุบลบั้งที่เก้าโลเงินสิบเพื่อเธอนะครับสิบเอ็ดรวมพลังเจริญสุขนะครับสิบสองน้องมวยสิบสามดอกไม้แห่งกาลเวลานะครับสิบสี่ผ่านป่าบวกดอกไม้เงินสองนะครับบั้งที่สิบห้านะครับแอดเทวดาครับสิบหกวังสันติสุขบวกยอดคำคุยครับสิบเจ็ดเจนจิราบวกผู้ชายขายฝากนะครับบังที่สิบแปดนะครับตะวันเดียวบวกเสียทู่เคียงเนื้อนะครับสิบเก้าดอกไม้เงินหนึ่งนะครับยี่สิบชอบมะขามหวานหนึ่งนะครับยี่สิบเอ็ดสืบเอาเองยี่สิบสองสอไพศาลยี่สิบสามแจ็คแปดแปดแปดนะครับยี่สิบสี่ดอกไม้เงินสองห้าหนึ่งศูนย์นะครับยี่สิบห้าดอกไม้เงินสามนะครับยี่สิบหกเพชรน้ำค้างยี่สิบเจ็ดสืบเองยี่สิบแปดน้องนับตังยี่สิบเก้ากระรอกน้อยสามสิบสายลมหนึ่งหกแปดสองนะครับสามสิบเอ็ดนะครับชอบมะขามหวานสองนะครับสามสิบสองขับไพทะลุฟ้านะครับสามสิบสามคู่ทองลองฟ้าสามสิบสี่สหายพันจอกบวกอา นายกกายนะครับบังที่สามสิบห้านะครับนครคำน้อยบวกสู่เลิศศรีครับบังที่สามสิบหกนะครับสหายสี่สิบดีกรีนะครับตุลาการโดยกะทิลอยฟ้าบวกไพ่ดำน้อยเสียงสวรรค์นะครับผมอย่าลืมไปหาเป็นกำลังแรงใจกันนะครับผมซีไอแหล่ว่าไอแหล่นะครับอ่านไว้นะครับผม ส่วนมัดเดาทางสูงเป็นความชอบส่วนตัวนะครับบ่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนครับลุงหลอดให้มัดเดาแค่สามบังเท่านั้นนะครับ มี วังสันติสุขบวกยอดคำคุยครับบ่ไลว่างสิไลไผครับ อีกบางหนึ่งเจนจิลาบวกผู้ชายขายฝากครับอีกบางหนึ่งครับข้ามภัยทะลุฟ้าไปหาเธอครับสามบังสามมัดเดาเขียนแขนครับมีอีกบังที่สี่นะครับมัดเด็ดลอยไลครับ น้องธิดาพรนะครับมืออื่นก็เข้านะครับผมแต่สิขึ้นในนามไผโปรดติดตามนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ